เก็บมาไว้ตรงว่าง กินบ่เบิดว่าน ฮ้อนมีแห้งคออยู่ ลงคอดีอยู่ ซื้อมา แล้วก็ต้มยำ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำนี่ ถ้าฝนสิตกก็บ่ตกจักเทื่อ ทั้งรอฝนทั้งรอน้ำ น้ำคลองมาพดข้าวโพดก็ได้ ไม่ใช่ข้าวโพดนะ สวยคือเก่าแล้วละมื้อ ข้าวเช้านั่นล่ะ แต่ว่าบ่เช้าดอก จักเฮ็ดหยังแหน่ หดสวนหดหยังก็สิแล้ว สิได้กิน แซ่บอยู่ ยามมื้อเช้าซดน้ำฮ้อน มีแฮงคออยู่ ลงคอดีอยู่ เอาพี่น้องมากินข้าว ข้าวเช้าก็บ่เช้าคือเก่านั่นล่ะ สวยอีกคือเก่า นี่ มื้อนี้มีปิ้งเนี่ย ปิ้งเนี่ย ใส่ใบกูด ใส่ใบตังสาย หอม ลูกหมูมันฮ้อนอยู่ แต่ว่าตัวนี้ไม่เห็นว่ากัน เอามันเห็นได้ กับอันนี้ ข้าวเช้านั่นล่ะ แต่ว่าบ่เช้าดอก จักเฮ็ดหยังแหน่ หดสวนหดหยังก็สิแล้ว สิได้กิน มื้อนี้บ่เก็บมา กับอันนี้ ว่านมาหน่อยๆ รอมานี่เป็น 2 อาทิตย์ละ รอน้ำ น้ำ ผักเก็บมาไว้ตรงว่าง กินบ่เบิดว่าน แซ่บอยู่ ยามมื้อเช้าซดน้ำ แซ่บอยู่ ยามมื้อเช้าซดน้ำ ใส่ใบกูด ใส่ใบตังสาย หอม ว่านมาเนี่ยนะ รอมันนี่เป็น2 อาทิตย์ละ รอนั่น นะ สวยคือเก่าแล้วละมือ มันมีแห้งข้อเฮีย ลองข้อดีอะ เนาะ เมื่อใดก็รอฝน ไม่ใช่กระโปรง เมื่อใดก็รอฝน ถ้าฝนติดตกก็ตกจ้าบจ้ะ ทั้งรอฝนทั้งรอน้ำ น้ำคล้องน้ำพดข้าวโพดก็ได้ ว่านมาเนี่ยนะ รอมันนี่เป็น2 อาทิตย์ละ รอน้ำ นะ ใส่ใบกูดใส่ใบตังสายหอม เมื่อใดก็รอฝน สวยคือเก่าแล้วละมือ ว่านมาเนี่ยนะ รอมันนี่เป็น2 อาทิตย์ละ รอนั่น นะ ถ้าฝนติดตกก็ตกจ้าบจ้ะ ทั้งรอฝนทั้งรอน้ำ น้ำคล้องน้ำพดข้าวโพดก็ได้ ว่านมาเนี่ยนะ รอมันนี่เป็น2 อาทิตย์ละ รอนั่น นะ มันมีแห้งข้อเฮีย ลองข้อดีอะ เนาะ เมื่อใดก็รอฝน ลูกหมูมันห่อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นว่ากัน เอามันเห็นได้ มันมีแห้งข้อเฮีย ลองข้อดีอะ ถ้าฝนตกก็บ่ตกจักเจ้า ทั้งว่าฝนทั้งว่าน้ำ น้ำคลองน้ำพดข้าวโพดก็ได้ เอาพี่น้องมากินข้าว ข้าวเช้าก็บ่เช้าคือเก่านั่นล่ะสวยอีกคือเก่า เอ้มื้อนี้มีปิ้งเนี่ย ปิ้งเนี่ยซื้อมา แล้วก็ต้มยำ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำนี่ ผักเก็บมาไว้ตรงว่าง กินบ่เบิดว่าง แซ่บอยู่ แล้วมื้อเช้าสด เอาพี่น้องมากินข้าว ข้าวเช้าก็บ่เช้าคือเก่านั่นล่ะสวยอีกคือเก่า เอ้มื้อนี้มีปิ้งเนี่ย ปิ้งเนี่ย มื้อนี้บ่เก็บมา เอาพี่น้องมากินข้าว ข้าวเช้าก็บ่เช้าคือเก่านั่นล่ะสวยอีกคือเก่า เอ้มื้อนี้มีปิ้งเนี่ย ปิ้งเนี่ยไม่ใช่ข้าวโพด ลูกหมูมันห่อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นว่ากัน ว่ามันเห็นเลย ซื้อมา แล้วก็ต้มยำ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำนี่ ข้าวเช้านั่นล่ะแต่ว่าบ่เช้าดอก จะเฮ็ดหยังเนี่ยหดสวนหดหยังก็สิแล้ว ก็สิได้กิน แต่พี่น้องมาสดร้อนๆเหมือนกัน ถ้าฝนสิตกก็บ่ตกจักเจ้า ทั้งว่าฝนทั้งว่าน้ำ น้ำคลองน้ำพดข้าวโพดก็ได้ แซ่บอยู่ แล้วมื้อเช้าสด ซื้อกระดูกหมูมาต้ม แซ่บดิพี่น้อง ซี่มึงละแซ่บอยู่ ลูกหมูมันห่อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นว่ากัน ว่ามันเห็นเลย เอ้าเขายังล่ะ เป็นเนี่ย แล้วแม่ปูดองเลยได้ไปหาเลาะเบิ่งปลาข้าวโพด หาเลาะเบิ่งน้ำนั่นล่ะว่ามันสิมาไป ซื้อกระดูกหมูมาต้ม แซ่บดิพี่น้อง ซี่มึงละแซ่บอยู่ มันมีแห้งข้ออยู่ ลงข้อดีอยู่ ซื้อมา แล้วก็ต้มยำ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำนี่ ถ้าฝนสิตกก็บ่ตกจักเทื่อ ทั้งรอฝนทั้งรอน้ำ น้ำคลองมาพดข้าวโพดก็ได้ ว่านมานี่นะ รอมานี่เป็น 2 อาทิตย์ละ จะรอน้ำ น้ำแซ่บอยู่ แล้วมื้อเช้าสดน้ำใส่ข้าวโพด เอาพี่น้องมากินข้าว ข้าวเช้าก็บ่เช้าคือเก่านั่นล่ะ สวยอีกคือเก่า นี่ มื้อนี้มีปิ้งเนี่ย ปิ้งเนี่ย